เรามาดูกุ้งอบวุ้นเส้นกัน อืมใกล้ได้แล้ว ปิดไฟ ดูทอดมันกุ้ง พ่อครัวเรารูปหล่อมาก สุดยอดยิ้มมาหล่อด้วย เดี๋ยวตะแกรงก่อน เดี๋ยวเขาคิดค่าเข้ากล้องเหรอ
คิดดิคิดดิ
ไม่ต้องห่วงหรอก จ่ายแอนตาซิน ทอดมันกุ้งแล้วนะ แล้วก็เหลือปลากระพง ปลากระพงทอดน้ำปลา อาหารออกไปหลายอย่างแล้วแต่ไม่ได้สักฉากเลย นี่เราจะเอาฉากทอดมันกุ้งกับปลากระพงนี่แหละ คนทอดหล่อด้วยนะใจดีด้วย โอ้นี่คนทอดเรา สุดหล่อ
เบาหน่อยเดี๋ยวไม่สุก
ค่ะได้เลย อืม จะได้เหลืองอลามงามตา อืม สวยแล้ว ยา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 
นี่ถ่ายมั่ง
ยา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  ขอโทษเด้อ เอฟ ซี หัวรอกันเรื่องเฮ็ดอันนี้ละ สวยงามแห้ง ทอดมันกุ้งเราตะวันเฮ็ดเองนะนี่ทอดมันกุ้ง เฮ็ดเองปั้นเองแกะเอง โอ้ย
ทำไมไม่ทอดเองให้มันทอดทำไมอ่ะ
ก็เห็นคนหล่อมาก็เลยให้ทอดไง อยากให้โชว์เข้ากล้องซะหน่อย เดี๋ยวจะลง YouTube หน่อยเนี่ย สุดหล่อของเรา ถ้าเราเปิดไฟแรงมันก็จะไหม้นะ เราต้องไฟกลางๆนะ มันจะได้เหลือง เหลืองเหมือนทอง ได้ใกล้ได้แล้ว เอ้ย สวยมากเลย
คนหล่อทอดตรงนี้แหละ
เออ แน่นอนมากเลยเนาะ เนี่ย แต่ว่าคนแก่ทำอ่ะ คนหล่อทอด โอ้
ใส่ให้เดี๋ยวใส่ให้เดี๋ยวใส่ให้
โบ๊ะปุ๊บ อืม นี่ เด็กเสิร์ฟเราสุดยอดเก่งมากเลย
มามามาใส่ปลาพงแล้ว
เดี๋ยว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 รอด้วยรอด้วย โอ้ยตาลาย เนี่ย เราจะทอดปลากระพงละบอมนาน เนี่ย เฮ้ย สุดยอดเลย โอ้ เนี่ย ปลากระพงทอดน้ำปลา ขั้นแรกเราเปิดไฟให้ร้อน พอมันใกล้จะสุกเราก็เบาไฟลง ถ้าไม่งั้นมันก็จะไหม้ เกาหลีเราไปไหน เกาหลีเรา โอ้เละเทะไปหมดเลย ขาวๆสวยมาก เปิดไฟแรงๆไว้ก่อน เดี๋ยวเราไปเอากระเทียมเตรียมไว้ กระพงทอดน้ำปลาเนาะ เตรียมก่อน
หัวก็สวยเกิน เลอะใช่
ไม่เป็นไร เขารู้ เขารู้กัน เราเราได้แค่ไหนเราก็เอาแค่นั้น ฮะ
น้ำตาลมี
มีไหม
นิดนึง นิดนึง
ไม่พอหรอก มันปลาตัวใหญ่ ปลาเราตัวใหญ่ ต้องให้มันเหลืองๆงามๆ ครัวมันบ่สะอาดดอกเพราะว่าสิปิดร้านแล้วมันอันนี้ ปล่อยมันเลอะไป ตอนแรกเราก็ล้างเทื่อเดียว กลับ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 อืม อืม ทอดกระเทียม ทอดกระเทียมไม่นี่ น้ำมันเฮางามบ่พี่น้อง เติมใส่นี่เลยจบพร้อมกันไปทีเดียวเลย โอ้ อันเล็กๆมันน่ะลงไป พอ ฮะ
ทำไม
เขา ได้ได้
เค็มมาก นะคนอื่นเขาซื้อไปสองรอบใส่แล้วใส่อีก
บ่มัน มันบ่มีแนว ครบเครื่องอะนะ ประวันก็เลยดึกอันนั้นลงเอ้ยหามเอ้ย เออ
ปลาทูปลาทู
แน่ ผ่อนไฟลง บ่มีก็บ่ต้องใส่มันหรอก กลับไปกลับมา ตกน้ำมันกระเด็นใส่หน้าเจ้าของเนี่ยโอ้ยพี่น้องเอ้ย
แล้วโทรศัพท์ก็หล่นลงไปในน้ำมัน
เรียบร้อย
ฮาเลยทีนี้
สุดยอดระเบิดเลย
โทรศัพท์ทอดเลยอ่ะ
ทั้งทอดทั้งปลาทั้งหยังลงน้ำกันเบิดโหลด
ฮาเลยทีนี้
ขากหลายตัว นี่
ไปชิมเอา ให้หายเค็ม
เดี๋ยวจัดการให้บ่ยากดอก แก้ได้ปัญหาอะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวประวันใส่ให้
ใส่ไปเรื่อย
เดี๋ยวก่อนเด้อเดี๋ยวก่อนเด้ออย่าเพิ่งไปเด้อ โอ้ยพี่น้อง ปลากระพงทอดน้ำปลา เอาพี่หน่อยบอกว่าติจบคลิปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย